สวัสดีชาวราศีธนูแล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีธนูนะคะ การเสี่ยงหวยในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความโชคดี อันดับแรก ในวันที่สิบแปดมิถุนายน สิบแปดมิถุนายน วันนี้ออกคลิปวันที่สิบเก้ามิถุนายน ดาวเกต ซึ่งเป็น ผงชูรส ซึ่งเป็นเครื่องปรุง ซึ่งเป็น สิ่งที่จะ เข้ามา ทำให้การรายได้การรายจ่าย สมาชิกในครอบครัวในครัวเรือน มีรสชาติยิ่งขึ้นอ้าพอมันปรุงแล้วมันก็ต้องเป็นรสชาติสิ <laughs> พอมันปรุงแล้วก็ต้องเป็นรสชาติ แต่ จะเป็นรสชาติหวานขมอมเปรี้ยว จืด อย่างไร ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของทุกคน ปรุงให้ทุกข์ หรือปรุงให้สุข เงินเข้ามากหรือออกมากโอ้โหหรือปวดหัวเรื่องการเงินรายได้หรือคนในครอบครัวโน่นนี่นั่นจังเลย อยู่ที่พื้นดวงของท่านนะคะนี่คือคลิปวิดีโอที่ทำนายภาพรวมค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ มันมีเกณฑ์ ที่จะการเงินไหลเวียนค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ ถ้า เกณฑ์การแข่งขันการลุย ก็อยู่ในเกณฑ์บวก คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเพลาๆหน่อยค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะ ลองดูซิว่า ลูกหลานของเราบุตรหลานของเรา แม้แต่ลูกน้องลูกจ้างใครที่เรารู้สึกว่าเอ็นดูจังเลย ไปขอตัวเลขจากเขาไปเอาเลขที่เกี่ยวกับเขามาซื้อ นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีตอนนี้ เพลาได้เพลาสักเล็กน้อย คนเกิด วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์อยู่ในเกณฑ์เรียกว่า ร้อนรุ่มอยู่พอสมควร ปัญหามันจะยุ่งยากไหม ก็ตอนนี้ยุ่งวุ่นวายเรื่องการเงินอยู่ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ ถ้าเพลาได้เพลา ถ้าบอกว่าคุณเป็นนักเล่นมืออาชีพ ก็ลองดูว่าพื้นดวงของคุณจะให้คุณแค่ไหนแต่ตอนนี้อยากจะให้เพลาได้เพลา คนเกิดวันพุธราหูคนเกิดวันพุธราหูตอนนี้ขยับขยายธุรกิจการงานเต็มที่อยู่ในด้านบวก แล้วถ้าคุยบอกว่า คนเกิดแต่แต่ละวันเนี่ยค่ะควรจะเอาเลขจากไหนมาซื้อ เพราะว่า คนที่ฟังคลิปนี้เราก็เล่นหวยกันทุกคน เล่นมากเล่นน้อยเท่านั้นเองหรือควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คนเกิดวันอาทิตย์ไปเชื่อมสัมพันธ์กับหนึ่ง สมมุติใครเดินทางอยู่ แล้วไปเห็นตัวเลขที่เกี่ยวกับคนเจ็บคนตายสมมุติเขี่ยออนไลน์อยู่ เห็นคลิปพวกอุบัติเหตุอุบัติเหตุแล้วเขาโชว์ทะเบียนรถอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่ความฝันของคุณเพราะตอนนี้การเงินของคุณกำลังจะพรวดพรวด ถือว่าคุณเป็นต่อเพื่อนเลยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เอาเลขที่รถเลขที่บ้าน ถ้าเป็นฝ่ายหญิง เอาอายุพ่อแม่เอาอายุพ่อถ้าเป็นฝ่ายชายเอาอายุแม่ก็ได้หรือไปถามท่านก็ได้ว่าท่านชอบตัวเลขอะไร แต่ใครที่พ่อแม่ไม่เล่นการพนันก็เอาอายุของท่านแล้วกันอย่าไปถามเดี๋ยวท่านงอนเดี๋ยวท่านไม่ชอบ คนเกิด คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร ตอนนี้ การเงินการทองของคุณ มันติดปัญหาซะมากกว่า หรือต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ แทน การได้โชคแบบลาภลอย คือ ถ้าบอกว่าวันนั้นหรือช่วงนั้น ช่วงที่ใกล้จะหวยออกหรือแม้แต่วันหวยออกคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาอะไร ไปลองหยิบปัญหานั้นมาเป็นตัวเลข ไปลองหยิบปัญหานั้นมาเป็นตัวเลข ถ้าดวงดีปัญหาจะเป็นโอกาสจะเป็นเงินเป็นทอง คนเกิดวันพุธกลางวัน ลองถามสิ คนใกล้ตัวเราเขาชอบเลขอะไร นะคะคนใกล้ตัวเราไม่ว่าในงานในครอบครัวคนใกล้ตัวเรา มีคนที่ชอบตัวเลขอะไรแล้วไปพึ่งพาเขาคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีไปเชื่อมสัมพันธ์กับ สมมุติ ซื้อหวยกับใครบ่อยๆไม่ว่าจะใต้ดินบนดินซื้อหวยกับใครบ่อยๆลองไปถามซิเขาชอบเลขตัวไหน เพราะว่าการเงินการทองของคุณตอนนี้ ทำแค่ไหน ถ้าฟ้าไม่ให้ก็ไม่ได้ ช่วงนี้ ดาวท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะประทานให้เอง คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ไปเชื่อมสัมพันธ์ลูกหลานเหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ หรือแม้แต่คนรัก คู่ครองหรือกิ๊ก ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส หรือแม้แต่ลูกน้องลูกจ้างผู้ใต้บังคับบัญชาถ้าคุณเป็นหัวหน้าลูกน้องคนไหนเล่นหวยบ่อยๆไปถามเขาดู หรือแม้แต่คุณเดินทางไปไหน คุณเดินทางไปไหนแล้วเกิดอยากซื้อลอตเตอรี่ พ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ๆพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ๆไม่ใช่หน้าเดิมนะคะในเมื่อคุณเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่แล้วจะไปซื้อลอตเตอรี่ในวันหวยออกอย่างเงี้ยค่ะ ไปถามดูเขาชอบเลขอะไรหรือบอกว่าหยิบให้หน่อยตัวไหนก็ได้ ลองดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ สูสีกับคนเกิดวันพฤหัสบดี แต่ตอนนี้คนเกิดวัน วันเสาร์ ราศีธนูลัคนาธนูตอนนี้คุณ รุ่มร้อนด้วยเรื่องการเงินการทองอยู่ จัดการ บริหารการเงินให้ดีนะคะ จัดการการเงินการให้ดีถามว่ามันยังรุ่มร้อนอยู่ถ้าชอบซื้อก็อย่าซื้อเยอะ นะคะถ้า ถ้าควรหยุดได้ก็ขอให้หยุดเลย คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหูสูสีกับคนเกิดวันศุกร์ หนึ่งลูกน้องลูกจ้าง ลูกหลาน ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือแม้แต่คนที่มีคนใช้เหล่านี้ค่ะเหล่านี้สามารถที่จะ ถ้าเขาชอบเล่นหวย ก็ถามเขาได้เลยหรือแม้แต่ไปโน่นมานี่มานั่นแล้ว อยากจะซื้อลอตเตอรี่ในวันหวยออก พ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ๆคนที่พบเจอเจอกันหน้าใหม่ๆหรือแม้แต่ คุณคึกอยากจะซื้อ ไม่หลงมาฟังคลิปอาจารย์แล้วนี่ ใครที่มีกิ๊กมีกั๊กก็นะอายุเขามั่ง ให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้มั่ง หรือตัวเลขที่เขาต้องการมั่งหรือตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับเขาได้หมดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะถูกหวยกันทุกคนนะคะ เพราะว่าดวงส่วนบุคคลหนึ่งคุณเกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันจันทร์จริงหรือเปล่า แล้วก็เป็นราศีธนูลัคนาธนูจริงหรือเปล่า ที่สำคัญ มันอยู่ที่พื้นดวงส่วนบุคคลค่ะ มันอยู่ที่พื้นดวงส่วนบุคคล ว่าปีนั้นเดือนนั้น ดาวในมุมดวงของคุณ อยู่ในที่ดีที่เสียมันมีเบื้องลึกค่ะมันมีเบื้องลึก ดังนั้นก็ฝากไว้นิดนึงว่าถ้าจะชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์สำหรับคนราศีธนูลัคนาธนูอย่างน้อยในพื้นดวงคุณก็ยังมีโอกาสเป็นต่อกับมากกว่าราศีอื่นอยู่ในพื้นดวงของคุณในการที่ดาวเกต ซึ่งเป็นดาว ปรุงรสในเรื่องการเงินการรายได้ของคุณมาอยู่เนี่ยแต่แต่ละวันก็ไปฟังบ้างว่ามันมีเกณฑ์มากน้อยแค่ไหนค่ะ